สำหรับคลิปนี้นะครับไปรับชมการทำสีนะครับนะทำสีกันสนิมนะครับให้ติดแน่นติดทนกับกระบะคอกนะครับนะ คอกเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะสีถลอกบ่อยนะแต่ว่าผมมีตัวหนึ่งนะครับ ที่จะแนะนำนะก็คือเจ้า TOA Latex เนี่ยแหละครับนะตัวนี้จะทำให้ติดแน่นติดนานนะครับนะเนื้อจะเป็นเนื้อแข็งๆเลยนะครับเนื้อฟิล์มเลยนะเนื้อแข็งมากนะครับ ก็ลองไปดูกันเลยครับ
ต้นด้วยการเอาสนิมเก่าออกก่อนนะเคลอะเลยครับนะ เอาสนิมเก่าออกนะครับแล้วก็อุดรอย รั่ว นะรอยผุเนี่ยนะครับ นะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นคอกของวีโก้ นะวีโก้ตัวนี้นะครับ นะ เนื่องจากว่า อยู่มาค่อนข้างนานแล้วมันก็ผุมาแล้วนะครับนะ ก็ถึงเวลาต้องทำสีนะครับ อันดับแรกนะครับเริ่มต้นด้วยการขัดก่อนนะครับขัดมโหฬารเลยนะ ก็ เราใช้เครื่องทุ่นแรง นะครับโดยขัด ใช้ตัวนี้นะครับ นะ แล้วตัวนี้ขัดออกนะครับขัดจนเกลี้ยงเลยนะ เนี่ยครับงานที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับนะอาจจะไม่เรียบเนียนนะครับเนื่องจากสนิมมันกินไปเยอะแล้วพอสมควรนะ ฮัลโหล ครับจากนั้นก็เชื่อมรอยที่มันรั่วนะครับรอยผุนะฮะ โดยใช้เหล็กเติมเข้าไปนะครับนะ ตรงนี้เนี่ยมันผุลามแหลกลานมาแล้วครับนะฮะก็สังเกตว่าพอจิ้มลวดเชื่อมไปปั๊บทะลุท่อเลยนะครับนะ แต่ว่าด้วยเหล็กตัวที่เขามาทำเนี่ยมันบางด้วยนะครับนะ ค่อนข้างจะทำงานยากเลยครับนะ ก็ต้องอุดอยู่หลายรอบเลยนะครับ เพราะว่าพอแต้มเชื่อมไปปั๊บมันข้างบนมันก็ลามขึ้นไปเรื่อยลามขึ้นไปเรื่อยนะ
ก็ต้องเติมทั้งเหล็กทั้งลวดเชื่อมเลยนะครับนะ ที่เป็นเส้นๆนั่นคือลวดเชื่อมแก๊สนะครับนะลวดเชื่อมเหล็กแก๊สนะฮะ เอาไว้เติมครับนะ ท่านที่ทำงานDIY พวกงานเหล็กหรืองานเหล็กบางๆนะบางทีเราตัดแล้วขอบมันไม่เรียบไม่เสมอนะครับนะใช้ลวดตัวนี้ครับเติม นะ มันค่อนข้างจะได้ผลเลยนะครับ นะผมพยายามเบาไฟให้มากๆเลยนะครับนะ ใช้ไฟอ่อนๆแล้วนะ ก็ค่อยๆแต้มค่อยๆแต้มเลยนะครับนะ งานนี้เป็นงานแก้เลยล่ะครับนะ นั่นนะครับสังเกตดูว่าพอเชื่อมไปปั๊บมัน จะลามไปเลยนะฮะ ผุหมดแล้วครับ คือพูดง่ายๆครับมันอยู่กับ เหล็กอีกท่อนหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ พอฝั่งนี้เนี่ย ไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่มีอะไรเหลือแล้วครับ เราก็ต้องเติมเข้าไปในส่วนที่ด้านบนนะครับที่มันยังหนาๆอยู่นะฮะ แล้วค่อยไล่กลับมาข้างล่าง สังเกตดูผมจะไล่ปรับไฟเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องเชื่อมพอถ้าหยุดพอจนมันเย็นแล้วนะครับต้องเคาะขี้สแลกออกก่อนนะครับ ไม่งั้นพอเชื่อมถ้าเชื่อมทับไปเลยเนี่ย ไม่งั้นมันจะไม่ติดนะ มันจะไปเกาะกับขี้สแลกนะครับ สังเกตในรูเบลเลอร์เลยนะครับนะ จากเดิมตอนแรกเห็นรูนิดเดียวนะครับแต่มันผุข้างในครับ นะครับก็เชื่อมอุดรูจนได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับนะอุดจนหมดแล้วนะ คือไม่ต้องสนใจความสวยความไม่สวยนะครับเราเชื่อมไม่สวยก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขัดแล้วเติมอีกทีหนึ่ง นะ แต่ตอนนี้ต้องเชื่อมอุดให้สนิทก่อนนะครับอุดให้เป็น นั่นเลยนะ สังเกตว่าผมเชื่อมซ้ำไปหลายทีนะครับ งานนี้เป็นงานแก้ครับค่อนข้างลำบากเลยนะ
นะครับก็สีตัวนี้เนี่ยเป็นสี TOA Latex นะครับนะผสมกับแม่สีนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นสีคำๆนิดนึงปกติลาเทคเนี่ยจะออกสีเงินๆนะครับ แต่ว่าถ้าสีเงินมันก็ดูไม่เท่ <laughs> เนี่ยครับก็พอมันหมาดๆเริ่มหมาดๆแล้วเนี่ยก็ มากลิ้งทับ นะฮะ กลิ้งทับให้มันเป็นเม็ดๆนะครับสีมันก็จะออกมาเป็นเม็ดๆนะฮะ ก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับออกเป็นเม็ดๆนะเป็นเม็ดๆทั่วเลย นะครับ มากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะหวังว่าเป็น DIY ง่ายๆนะครับนะทำเองได้นะครับนะเครื่องมือก็ไม่ต้องใช้อะไรมากใช้แค่แปรงทาสีอย่างเดียวนะครับนะไม่ต้องใช้กาไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับนะ ขอบคุณครับ